โยครับผม อันนี้เปียกๆ น้ำ อมน้ำเลยนะครับ สับแล้วก็จะผงเลยนะครับ จะไม่เป็นก้อน เนี่ยผงเลยเห็นไหมครับ เพราะว่าผมแช่น้ำไว้หลายวันแล้ว มีดไม่ค่อยคมแล้ว นี่ครับเละเลยครับ นี่ครับเละเลยครับ มันจะไม่เป็นก้อน ครับ แล้วก็ละเอียดมากนะครับ ลองทำกันดูครับผม นี่ครับ อันนี้แบบแห้งนะครับ สับปุ๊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 บเป็นก้อนเลยครับผม เห็นไหม จะแตกต่างเลย ทุกคนที่สงสัยนะครับ ลองเอาไปทำเองดูทั้งสองอย่างนะครับ บอกเลยไม่ต้องเชื่อผมสักอย่าง ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ทุกๆเรื่องไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับ ทดลองทำกันเองแล้วจะรู้ครับ <coughs> นี่เป็นก้อนครับ นี่คือมะพร้าวแห้ง เปลือกมะพร้าวแห้งครับ ไม่แห้งครับ เนี่ยตากแดดนะครับ ก็คือทดลองให้ FC ท่านนี้ดูนะครับ ก็ทำสดๆเลยนะครับ ไม่ได้เอาคลิปเก่ามา ก็วันนี้เป็นวันที่ 1 นะครับ เป็นวันที่ 1 นะครับ เดือนอะไรวะ กันยา 1 กันยา ก็สับสดๆกันเลยนะครับผม ก็ทดลองให้ FC คนนี้ได้รู้นะครับ ก็ทดลองกันทำดูนะครับ ระหว่างเปียกกับแห้งก็ลองดูนะครับ ถ้าต้องการแบบละเอียดก็ทำแบบเปียก ถ้าต้องการเป็นก้อนก็ทำแบบแห้ง เป็นก้อนสำหรับไว้รองพื้นปลูกต้นไม้ในกระถางนะครับ เป็นก้อนไว้รองพื้น แบบผงจะโรยหน้ากระถางนะครับ เพราะจะทำให้สวย โอเคครับผม ขอบคุณมาก